เมื่อคืนนี้ได้กระถางตัวหนึ่งนี่ไปการ
แล้วก็มีปิ้งปลากับปิ้งกระถางมานี่
ทักทายสบายดียามเช้ามื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ที่ป่านี่ ไปหากินเมื่อคืนนี่ครับแต่ว่าบ่ได้ ได้เท่าปลา นี่ครับตื่นมาตอนเช้าทั้ง ในบ้านเพิ่น นึ่งข้าว นะบ่นอนเฮาก็ กางบน กางพะยางไว้ อันนี้บ่นอนในพาน เพิ่นนอนอันนี้ เนาะสมุกนี่ท่านตื่นบ่นี่ ฮะ ท่านตื่นบ่ <laughs> หลับคักแต่ ตื่นแล้วสวายแล้ว แตงโมจองปลาตัวใหญ่เลยได้หันใด
หนาว
หนาว <laughs> นี่นะอยู่แถวนี้แถวแคมบอนนี่แหละ ปลาลายได้แทนเนาะ เป็นน้ำตกอยู่เทิงนี่ อ่างในเลิกได้นี่ได้ ตอนฝนตกใหม่ๆปลามันมาเลยมันขึ้นมันมันยังขึ้นบ่ได้แถวนี้ มันขึ้นบ่ได้มันก็สิอยู่แถวนี้แหละปลานะ หลาย
ฉันทำเล่นน้อยทำเล่นน้อยเลย โอ้
เมื่อคืนนี้ได้กระถางตัวหนึ่งนี่ไปการ
เออทางมันจี้ไว้นั่นเลย ก้อยว่ะ ปวดที่เฮียงพึ่งไปหมดเนาะนี่แบบแยงนี่ขมับ ข้างนอกข้าไปเลยมันเหนื่อยมันนอน แรงบ่มอง มาตะเพียง
มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยกระถางนะมื้อนี้ เหลือทางแตงโมกับแม่ปิ้งปลา ส่วนผู้นี้หิวข้าวลา จีปลากินก่อน ทางนายพรานก็มาแล้วได้ ได้กระหอกตัวหนึ่งเพิ่นว่า โอ้คักเลยมื้อนี้
เอาเลย
ก้อยก้อยกระหอกบ่
เอาก้อย
นายพรานมาได้กระหอกตัวหนึ่งแล้วก็
จังไปเลยความหู
เพิ่นพอหมูเพิ่นว่า
ระบบระบบความ
หลายโตเลยเพิ่นว่า
ลูกมันสองตัวแม่นตัวหนึ่ง
อืม
เอาจุกปะปะโอนมา
กระถางนี่สิปิ้งเอานะมื้อนี้ ส่วนกระหอกนะสิก้อยเอา
เจ้าจะเช้าปุ๊บนี่มาขั้น
ปิ้งเอาอันนี้กระถาง
แบบนง ก็คือกระทางนี่แหละ แซ่บ แซ่บคือบักทากนะ เพราะมันมีไข่มันเบิดไปนาน
บ่มี
ไข่ทามจะน่าแซ่บสุดอย่าง คือไข่ไก่
วันนี้สิปิ้งกระทางแล้วก็ก้อยกระหอกแล้วก็มีปิ้งปลาแล้วก็ต้มสิต้มปลาคอใหญ่พร้อมมื้อนี้ มุกเอ้ย มาพี่กระหอกนะ
มันนะมันให้ลงมาคุยเองเป็นอึดประโยชน์เอง
เอาหม้อปิ้ง นี่นะปลาคอ ได้เมื่อคืนนี่ โอ้ย
น้อยเบิ่งเลย น้อยยัง
เงินน้ำมันออกก่อนจังจับง่าย ต้ม
อืม ก็จะเดียวได้ปะ
สามโต ต้มสองโต
คือแบบคือปลาคอข้าวต้มนี่นะข้าน้ำไผ่ลูกสิ
เอ้า
รู้จัก รู้จักอันนี้ มันจะข้าน้ำไผ่
เสียดกินมานี่ปลาคอ
เขาจ้อง เขาจ้องปานี่
อืมขโมยว่าจองปลาตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ได้ให้แตงโมบ่
อืม เธอคนน้อยก็กินตัวน้อยคนใหญ่ก็กินตัวน้อย วันนี้ตัวน้อยกินปลานะจอย
นี่นะปลาที่ต้มกินมานี่ต้มปลาคอ
อ๋อ
ปิ้งไปไง
แล้วก็มีปิ้งปลากับปิ้งกระถางมานี่
ปิ้งไปไง
แล้วก็สิก้อยกระหอกน้ำ
ไม่ได้ปีตรง
ต้มมาโหลดไปไง
อิ่มแล้วบ่กินข้าวนะ ยัง
ตามไม่ก่อน
ปลาปลาเมื่อก่อน
ไปค่ะกูไปเบิ่งนะ
ตื่นมาเพิ่นก็กินข้าวโลดอันนี้ ปลาเมื่อก่อนเพิ่นว่า ไม้กับไม้ปลาคอใหญ่
ปลาเขาน้อยมีเอา
อันนี้แม่ทโมครัวปลาคอ สีต้มมัน ข้าแต่ไปคั่วอันกระหอกนะกลับมาเถอะ แน่มานี่เถอะไฟไหม้กระถาง ไฟไหม้ปิ้งกระถาง ต้มปลาคออัน นี่กระหอกสิมาเห็ดก้อยนะ เฮ้ย ระวังพลาดตกเด้อฮันเด้อ
โยนอาบน้ำเลยเนาะเนาะ
มาแต่เชื่อนะ มาแต่เชื่อ ไปเบิ่งน้ำตก งามบ่ฮัน
งาม
สูงบ่
ตัว
เพียงบ่ปลายใหม่นะ
นี่
แล้วก็แล้วนะอันนี้เฮาสิก้อยเอา ส่วนตัวนี้ สิต้มต้มใส่สมุนไพร มีเครื่องในกระถางครับเครื่องในกระหอกแล้วก็หัวกระหอกเฮาสิต้มนี่ นี่นะ ต้มปลาสุกแล้ว แต่ยังบ่มีหมดแดงมาใส่อยู่มื้อนี้ เพราะว่าหมดแดงมันหายาก สิตำแจ่วใส่ก้อยกระหอกนี่
อืม นะครับ
ส่วนทางพ่อบ้านก็ไปยามมองนะทันมา ทางพ่อบ้านก็มาเลยแต่ยามมองไปได้ถือขนาดบ่
โอ้ ปลาลายปลาตอง
คือแต่ปะตอง ปลานี่อื่นก็บ่ถือแต่ปะตอง
ที่ละปลาค่ะ
ตองลายขนาดฮะ ดุกบอดบาปเลยนะปลาคอเนาะ
ขอ
คือมีเชื่ออันนั้นใช่
บ่มีแยง
ฮะ โอ้
บ่มีแยงขัง บ่เห็น บนไปคืนนี้ลายลิ้นมันไหลพักนี่
สุกเลยต้มปลาคอใหญ่
ตรงปลาคอไง
แล้วเฮาสิมาคั่วอะไรบัดนี้คั่วให้มันสุกแล้วจังสิมาเฮ็ดลาบก้อย ปลาอนาลง
อันนี้อ๋อดิขนาดนั้น
หมดสมมาใส่ตำลัง
รัดไปรัดมานะ
ใช่ป่ะ
อืมแม่อีบอนะ
นี่ปลาใหญ่นะ
มันคือผู้มุ่งชื่อนะ
เอาไม่ได้ซีเรียสนะ
เอาผมใหญ่นึง
หางหมูส้ม
อืมเขาใหญ่นึง
เออ คือว่ามาหางหมูส้มบางใหญ่หนึง
ไม่ช่วยแม่เอาคู่ไปจ่อยเอาอยู่
มาเนี่ยก็แทบแล้วเนาะ
แม่เอาคู่ไป
อันนี้ คั่วก่อนนะจังสิมาเฮ็ดลาบ
คืนนี้
กระหอก
นี่แต่ปลาเต่า
ติดอยู่
นี่ปลา
แม่แล้วจะไปเอาอีบอก
เลอ ปืน
โอ้ย
จะบอกแม่นะ
จะมากินมาแล้วลืมใช่ ประกาศหาเจ้าของคนเด้อ
ไอ้
จักเกิบคือเฮอยู่ คนเขตนี้แหละ
ไทเกอร์
มาหากินอาจจะแมันเขตวิระบุรี นะ
มาพวกอากินแถวนี้
ลืม โปะอยู่คุ้มคนนะ
เป็น
เรียนมาเลย
นี่ห้อย ป้าจังไพ่ได้ย้อย ถามชื่อเลยเจ้าแล้วโอ้ยแล้ว อยู่แคมทางเลยชี้ได้ลายได้
อืม
ไปเอาช่องอันมาเขาจี้กินหนึ่งคืน
อันนี้ก้อยกระหอก
น้อย คำใหญ่เอาเมื่อเกิดใหญ่
โอ้ลูกงามเลยแบบนี้เนาะ พักเนาะ
นี่นะ จะมาใส่ต้ม น้ำซุป
ชี้ชี้ชี้
กระหอก
อืม
สำนีก็พอนะ
นักเล็กไม่ได้เอามาถามพี่น้อยนะ อืมน้อยบอก
สุกได้น้ำเรื่องตรงเลยบัดนี้
จัดเจยจัดจัดจัดเลยส่วนนั่นผู้ กระเทยเชิดโยนกระเทยเชิด จะแทนใจอีโอนกระเทยเชิด
แม่มันไป
ก็ก็
กินต้มปลาตักตักเอาเชื่อโซ่เชื่อไปกินบ้านเลย
ไปกินข้าวบาดนี่
กินข้าวก่อนยังวะ นี่
ลากล็อกลงไปนี่
ปลาข้อใหญ่กับงูน้อยตัวได้ใหญ่กว่ากัน
ปุ๊บละ
ปลาข้อใหญ่กับงูน้อยตัวได้ใหญ่กว่ากัน
โง่เลย
เอองูเนาะ เออโอ้ไข่ซีโน่เนาะเอาไข่มาจากบ้านเนี่ยกันเลย
ปึ๊บ ไข่ฮีโน่เป็ด
โอ้ปลาคอรู้สึกว่าใส่มันหายไป
ใช่
ต้มปลาคอใหญ่
เขาไม่ได้เฮาได้
เจอทิมแล้ว
ทิมใส่นะ
อ่ะ
โยมจะว่าจะอยู่ได้
เบิ้ง
ป่าไม่มีใช่
เด้อ
ให้
<coughs> ตอนนี้หามึงได้ลูกได้เต้าจนมึงการลงโลยไปเด้อมึงเด้อ
ให้แต่โม่คั่ว
อืม
จื้อไว้เด้อใส่ประคอเด้ออย่าทิ่มนี่เด้อ เห็นบ่
แซ่บ
ฮะ ไม่มีแซ่บ
เราเคยกิน
มึงอย่าคือจะเจอตัวเองเด้อคือจะเจอพ่อมึงเด้อ <laughs> เด้อ
อีหัวกิน
หืม
อ้าวแต่เก่าพอบานบ่กินลาบกระหอก มันนี่คือห่าวใส่ห่าวใส่
อ่า ในช่วงนั้นเนี่ยเจ็บ เจ็บนั้นเดียว
ลง
นี่มีปิ่งกระถางกับปิ่งป้าอีกมานี่
อืมแกะอยู่นี่
อืมไอ้ผู้เจียวนี่ก็ได้
อืมจะ
อืม
อืม
มีหลายอย่างอะดิ
อืมประทางคือ อืม
โอ้สมุกกินยกหนึ่งแล้วยังบ่อิ่มอยู่บ่มุก
พักอีเพอก็
ข้าวจะดึก
มาตอนป้าท่านได้เมิดบ่อิ่ม นะต้มปลาคอใหญ่อันนี้ มากินข้าวนำกันทุกคน
ข้าวเช้า
อืม ก่อยกระหอบ
เยอะแล้วเขาจองตัวใหญ่เดียวนะ
<laughs>
เพื่ออีพอปีงเด้
เอาไปจะปีเอาไป
อืม
สมุกอิ่มก่อนหมูตอนนี้
น้ำมาเฮ้ย
อืม
อืม ผมจะความนะกินน้ำ
อืม
อิ่มก่อนหมูแล้วเอาน้ำให้พอให้แม่ได้นี่ไหน
อัน
ยืนกายพอ
บาง ยังใบว่ายังป่า
อืมอีพอ
มาก่อนนี่
มาก็อีพอ
ยังทาดูจิว
ผ้ามัน
มันมึง
ผ้าโพย
อย่างมันมือคำคำมาเถอะลาบ
มันจะล้ม
มาหอดแล้วก็ลาบเมื่อแห้ง กินมาหม้อปิ้งกระถางนี่หม้อ แสบจะได้
ผม ในพอ
เนาะปิ้งป้าอะไรไปคั่วกระหอก กลับมาเลยไฟลุกทึนๆอยู่
อ่ะตัวนี้มันเบิ้งหมดโซน
ไปคั่วปลาอยู่พี่
อืม
กินนกหัว นี่หางชมโจ้จะไปหาอยู่ปกติ
อืม
มันไม่ซื้อ ลองมาชมมองไม่ง่ายไม่หนัก
อืม ว่าแต่มันบ่มีมดแดงเนาะแท้นี่
อืม
มันจะห้ามบางใหญ่
เอาห้างนั้นลงมา คือห้างนั้นเลย
อาจจะมีขันก่อนมีช่วยวะ
น้ำ
ผ่านเป็นโตขันก็ยังบ่หมด อาหารมื้อนี้มีหลายอย่าง แต่ว่า หมกกับแตงโมยาแหละ ว่ากินแล้วแต่เช้านี้
นี่น่าจะเชื่อสมุนไพรนะตัวนี้
ไม่เชื่อ
นั่น
เรากินได้
กินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้ ตักสมุกก็กินข้าวแล้วแล้วก็ไปอาบน้ำ น้ำละ อาบน้ำบ่ แล้วประตูเอาเนี่ยนะ ตักอาบเลยไปเลย ฉันแตงโมกินข้าวแล้วแล้วมานอนละ
เยอะ ยายไม่เข้า
อ่ะอย่าบอก
เอ็ดเบอร์
พอสินอน
บ้า มูยายไม่เข้า
ลุก
ยาไม่ เอาหัวเกือบจนจะหลุมเจ้า
หา เฮากินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอขอบใจที่ติดตามนะครับส้ม คลิปหน้าพอกันใหม่
สบายดี สบายดีไหมอีพอ เอาพอ เอาพอเกือบจะนี่
สมุกอาบน้ำอยู่ก็ได้ปลาซองโตว่าซะ
น่ารัก ตักดิน
อืม